โอ
โอ้เดี๋ยวสามบิ๊กบิ๊ก้บิ๊กนี่ปลารุ่นแรกนี่แหละนี่รุ่นแรกเห็นบ่นี่
เฮ้ยรุนแรง
นี่นี่โลกกลัวเลยนี่
นี่นะ
เออนี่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 รุ่นแรกนี่ตัวนี้ นี่นี่
โอ
เดี๋ยวจะไปขึ้นไปสั่งไงมั้ง
้
You make me feel so.
เอาตัวแม่
ฮะ
โอ้ปลาคอเอ้ยมาเด้อป้า
เอาวะวานวะ
เดี๋ยว
เส้นยังสวายคู่อยู่บ่
ฮะ
สวายคู่อยู่บ่
ต้องต้องไปคู่กันไหน
เดี๋ยวก็จะหอดจนยีแล้วเนาะ
โอ้ยหมานบ่เยอะ
แห่ไม่ได้นี่แห่ไม่สลองแห่ไม่ได้นี่
แหไหมบ่
เออแห่สิบสองเส้นสมองนี่นี่
โอ้แหสิบสองเซนสมอง
วันแตกว่านี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้นใหญ่นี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 ่เอ้า รอให้แล้ว
อ่าครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่สระเบาเฮงครับนี่มาเบิ่งเบาเฮงสิโชว์ฝีมือกัน วานป้าครับ เขาสั่งจักโลเดี๋ยวนี้
ฮะ
สั่งเท่าไหร่ยี่สิบบ่
ยี่สิบโล
ออเดอร์ยี่สิบโล
โอ้ ยี่สิบโลบ่ที่นี่ เป็นตาวันได้บ่ล่ะ
โบหาปลาให้เขาบ่ได้ยังวะนี่
จับจับบ่ได้เฮ็ดจังไดไปซื้อตลาดมาให้เขาบ่
อ่ะ
ฮะ
ซื้อตลาดเป็นหยัง
บ่ละบ่เสียคุณภาพนั่นดอกได้ได้สำเร็จกินนั่นแล้วบ่ได้
<laughs> ว่า
ผมบอกว่าสื่อมนุษย์กบดำน้ำจับปลาเลย
ครับมือไม้ก่อน
โอ้พูด
คือบ่ไปเฮงมุดดำจับเลยปะ
โอ้
ไหน
โอ้
มนุษย์กบดำน้ำไหม
โอ้มันจังมุมดำยังกับ โอ้โหเหนียวยัดผู้ดังเลยตัวเนาะ
เอาละ
นี่เขาเถาเราบอกทำไมแต่ก่อนน่ะ
เอาไว้คู่ที่ล่ะ
เออนะ
ไว้ลง
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยป่าตื่นหมด
โอ้ยปลาก็ตื่นเบิดแหละเนาะ
โอ้ยดักกะขาดเนาะ
กางเกงกระดาษขาดโอ้
พวกกี่ใครอยู่กินเอาวันหัวหาหน่อยนะ
อ่า
ว่าคิดว่าวันบาทเดียวสิพ่อจะยี่สิบโลเลยบ่นี่
อืม
เงี้ยสังโม่วันจากไปทีเดียวเลย
ฮะ
เออนั่นเปียกน้ำแตกบ่เนาะ
ค่อยๆรอมาเนาะ นี่เอา
เดี๋ยวหัวชาวบ้านเดี๋ยวหัวไปนี่
โอ้หยอดแสงบ่เลย
พบท้ายว่าเจ้าสีว่าในอยู่สองตัว
อ่ะ
ชาวบ้าน
เออป้าป้ามาเด้
แมนบ่เยอะ
อ
จากไว้หลายเลยเทเบิ้ลคู่นั่นแหละ
โอ้
เออเอา มากินเด้อป้าเอ้ย
พูด
อย่าตื่นอย่าตื่นอย่าตื่นบ่าวเฮงมาท่านไหวคู่อยู่เอา
กระโดดเต็มอยู่พูด
ไหวคู่ที่ล่ะบ่าวเฮงนี่
ฮะ
ไหวคู่ที่ล่ะ
ไปคู่นะเอา
อ่ะ
แอะแอะแอะ
โอ้นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
พูดมันตื่นเบิดแล้วโอ้ย ไปตาได้บ่อยู่ล่ะนี่
จังหวะนี้พระเดี๋ยวเย็นเย็นเงียบ
พอดีแล้วมันกินหมดแล้วนะ อ่ะ เอาตีล่ะ
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเอา
แตกกว่านี้เอา
เอาเลย
หนึ่งสองเอา
หนึ่งสอง
เอา
เอาเอาเอา
โอ้เดี๋ยวอุ้ย
โอ
มันตื่น้บ่เห็นบ่
ยเดี๋ยวมันตื่นเบิดล่ะ
เอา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 
โอ้
เอาหนึ่งสอง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแตก
เฮ้ยรอ
บ้านเฮจังปีบ้านเฮบ่แตก
ฮะ
วานแหบ่แตกโอ้ย
ไงไหม
โอ้ยวานแหก็บ่แตกเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่คือเลย ใส่ได้บ่เยอะ
ฮะ
มันดิ้นบ่
มันมาแตก
ดิ้นตึบๆบ่ได้แห ฮะ ตึบๆตับๆบ่เยอะ
ตึบตึบ ตึบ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 โอ้
ไปเบิ่งอยู่
ป้า
โอ้
ได้บ่โอ้
โอ
ได้สองโต
อุ้ยสอง้ตัว
ได้สองตัว
โอ้กลัวอีกสองโตมัวนี่
สองตัวโล
โอ้สองตัวโล เอาเอาเอา เอาไปใส่กระสังไว้
เพราะว่าม่องม่องไอโอไอเหี้ยตัวนี้สิบสองเส้นก็คือสั่งก็ไอสารเอา
บ่
ตำตาทีของม่องนะขัดขัดตัวใหญ่มัน ถ้าเขาเอาแห่หน่อยเมื่อวานแต่มันถือปลาตัวรุ่นที่ไอสี่สามตัวหน่อยแต่มันตายนะ
บ่
เพราะว่ามีประสบการณ์แล้วก็เลยสั่งแห่เวอร์สิบสองมาคัดรุ่นเอาไป ให้เขานะครับ
โอ้ปล่อยใส่ไว้นี่นี่บ่
โอ้ลุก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  มันตาพอดีกับมันดิ
พอดีพอดี
เอาขึ้นไปตากอีกมันแห้งก็ค่อยวานเพิ่งมัน
แน่บ่หวานต่อน่ะ
ขาดเลย
บ่มาต่ออีก
เขาว่านอยู่วะเขาไปสางคนวัดแตก
บ่
มันเปียกมาวัดแตกแห่ตัวนี้
บ่โอ้ยแหงเป็นสีเนาะ
โอ
มันต้องเปียกน้ำด้วยว่าแตกเลย
้
อันแห่ทีมันไข่อยู่ อันนี้แห่ห่าง
อ่าครับพี่น้องล่อส้มเบิ่งเก้าดากอีกต่างหากโอ้ ล่อส้มบ่เฮงหวานแหใหม่ครับพี่น้องว่าสิหมานบ่นี่
เราฟังเพลงตั้งข้างเต็มดางแล้วก็ติดเลยนี่
อ่าครับพี่น้องมื้อนี้อยู่สระบ่าวเฮงครับมื้อนี้มาหว่านแห อ่าบ่าวเฮงเพิ่นหว่านปลาสิเอาขึ้น ส่งเขาส่งครับมีคนสั่งครับมีลูกค้าสั่งเนาะครับมื้อนี้ ก็หว่านได้หลายโตแล้วล่ะ โอเคครับพี่น้องตามไปครับ เฮ็ดจังไดนี่
ถ่ายยังเซ็งเก่ง เซ็งเก่งมุกมัมอยู่
ว่าสิถามเนี่ยห่อหมกฮวกไปฝากป้าวะเนี่ย โอ้เป็นหยังต้องเอาแหมาวันตากไว้ก่อนบ่นี่
มันมันแห่ห่าง
ฮะ แหห่าง
ครับเออ
โอ้ วานแล้วก็เลยเอาแหมาตากไว้ก่อนแล้ววันใหม่
จับไปได้คนเดียว
โอ้หม่ำเจ้าเนาะ ซอยซอย
เอาละ
โอเคครับ
จับไปนั่น
ใส่สุวรรณอีกแล้วนี่ วันอีกบ่
วันนี้วันเห็นนี่ละ
แน่ แหแห้งยังนะเอาตากไว้นะ
ฮะ
แหแห้งแล้วบ่
วันเตะกูที่วันเตะอยู่
แม่นบ่เนาะ
วันนี้ว่าวันสิได้เนาะ พวกเขาท่านเดี๋ยวเขาอยู่นี่เขาสั่งมายี่สิบโล
โอ้
วันนี้สิได้วะนี่
ปันนี้สิได้บ่ติเอาลองเบิ่ง ให้ค่อยนำให้บ่
เอานับไปละ
สามสี่ <laughs> โอ้ยแม่นบ่เนาะอันเราเอาหยังไปใส่ไว้ในกางเกงน่ะ
เหงื่อหลอกปลา เฮ็ดเงี้ยอยู่แตกอยู่
โอ้แม่นวะเนาะหมานวะนี่ ตัวนี้หน่อยมันกระโดดออกครับพี่น้องเบิ่ง
หลอดตาแฮเบิ่งไง
คือแหเอาแหห่างวานครับ
ผมคัดรุ่นคัดใส่ปลาได้
คัด คัดใส่ปลาตัวใหญ่ครับ
แหก็สั่งเขาสั่งข้าวสารเด้
อันนี้ก็สั่งข้าวสารพิเศษเลยบ่
ลอง
แม่น
ลองป้ากินมัมไหน
การลงน้ำบ่เยอะนะ บ่ญาติปลามันตอดบ่
ที่จอดไปใส่เนาะ มันสิ้นเหรอ
แล้วเอามายังหลายแท้
เอายังไม่หลายเอาอย่างนี้
โสโส อือ อือเป็นจังได อือ มันเป็นหยัง
ตำ
ตำหยังเจ้า
มาตำมกหม่ำ
ให้ข่อยซอยวะ
ว่าตำคนเยอะ
อืออือจุกแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยปลาตำหมก ปลาปั๊มห่อหมกบ่เฮงครับ
นี่บอกเลยฮะ
เป็นจังได
จุกอย่าไทยกันหนูจุกอยู่เนี่ย
มาก็ท้ายแล้วเนาะ โอ้แสดงว่าตัวใหญ่ติเนาะ
มันหลอดว่าอะไรเนี่ย
บอกแล้วว่าอย่าลงไป เออเอาดึงเสือเอาเสือปกนะให้เก่งกระดาษขาดอีกโอ้ย
จูจูบนอนนี่
มันมีปลาบ่อยู่นะมันกระโดดออกเบิดแล้ววะ
มันหลอดเงี้ยไปแล้ว
โอ
โอ้ได้สามบิ๊กบิ๊ก้บิ๊กอือนี่ปลารุ่นแรกนี่แหละนี่รุ่นแรกเห็นบ่นี่
ไอ้รุ่นแรก
นี่นี่ โลกกลัวเลยนี่
นี่นะ
เออนี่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 รุ่นแรกนี่ตัวนี้ นี่นี่
โอ
เดี๋ยวจะไปขึ้นไปสั่งให้มึงมาถึงเดี๋ยว
้ นี่นะ
สั่งมึงแต่หัวมันจะจักกิโลนะ
ไอ้
เดี๋ยวสั่งให้มึงนี่
โอ้นี่นะตัวรุ่นแรก
เออนี่แหละปลารุ่นแรกที่ว่ามันเดือนนะนี่นี่
โอ้
ไงอยู่ปะอุ้ย
ตัวไงลุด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  ตัวนี้บ่ที่มันส้นหมกหม่ำเจ้า
บัว
ฮะ
ตัวหน่อยกว่านี้
ตัวน้อยกูนี่
ใหญ่ปานนี้ก็แตกบ่เป็นมันหมดดิ
โอ้ โอ้ครับพี่น้องนี่โอ้
โคตรเปล่า
ไอ้ตัวนี้ตัวรุ่นรุ่นแรกบ่บ่เฮงนี่
เออนี่ นะ
ตัวมัน
ตัวนี้ตัวรุ่นสองนี่นี่
ฮะ
พอวันพอดีกับแหน่ะเห็นบ่แหสิบสองเส้นข่อยข่อยสั่งข้าวสารน่ะพอมันได้มาเขาก็รูดออกสินะมันง่ายนี่
บ่ โอ้ออกแบบนี้เลย
เออมันง่ายเพราะว่า
ตัวนี้รุ่นรุ่นสอง
เอาเฮ้ย
รุ่นสองครับ
ปลาต้นเย็นมันปลาตาบอดไปเยอะ
ฮะเออตาบอดตัวนี้บนนี้ไปใส่เนาะ
ปลาตาบอดบ่
นี่ตัวรุ่นสองนี่นะมึงเลยนี่
ต้นใหญ่นะครับพี่น้องเนาะ
รุ่นสอง
จวดไล่เอาบ่เฮงเอาบ่
โอ้รุ่นสองพอดีแห
อืมก็ว่าคัดคัดมันพอดีนะ
แต่ว่าไอ
นี่รุ่นแรกนี่นี่
เออใหญ่ดีเนาะ
โอ้ เผามือแรงเลยเนาะ
เอ๋ย
เขากินหวะอยากกินอยู่
อุ้ย
อ้าว
อ่ะ
เกือบตกปลา
เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิมาสั่งมือว่าปลาผมมันตัวใหญ่ลำไหนอุ้นน้ำเป็นออก
แล้วต้องสักวันนี้เออ
น้ำ
อืมครับนี่พี่น้อง
เอา
เออ
ตั้งมือ
เออ
เดี๋ยวผมสิปลาอันนี้ปลารุ่นแรกของผมที่มันวานถือเรือครับนี่มันได้ว่ามันสิจะมันสีตัวหนึ่งมันสีจักกิโล ครับ
เออปิดไว้นะครับอุ้ย
เอาพี่น้องครับมึงเลย
เอามาเห็นหยังหลายเถอะดอก
โลสิบขีดครับพี่น้อง
ปุดใช้วิธีการในการสุ่มเพราะว่าอาจหำอาจจะแป๊ะ
ปาด
ระวังหามแป้นนะครับ
เออมึงมึงครับพี่น้อง
เท่าไหร่
ตัวไหน
โอ้เกือบโล
ตัวไหน แปดขีดโอ้แปดขีดโอเค
แปดขีด เอ๊ะแปดโลนะปลาทิก
เออ
แปดขีดแปดขีด
แปดขีด
โอ้ตัวบักไงเลยนี่
เอามือครับ
ครับมึงพี่น้องนี่
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้
ครับเออ
สวดเนาะ
อืม
ครับ
คักเนาะโอ้
เออ
แน่นอนเดบอเฮงนี่
ครับ สุดยอดเปล่า
เจ้าตัวนี้บ่ย่างมาแรกนี่
เผาครับตัวนี้
โอ้เขาเนาะ
นี่ตัวนี้ครับนี่ตัวรุ่นสองครับพี่น้องนี่สั่งมือครับตัวหนึ่งสำเร็จนี่ประมาณ
ตัวไหนจะขีด
หาขีดว่าครึ่งโลวะ
โอ้เครื่องโลครับ
เออครึ่งโลก็ประมาณรุ่นนี้แหละเพราะว่ามันเพราะว่าสีสั่งแหข้าวสารเนี่ยมันสีได้ปลาวานถือมันสิขัดรุ่นนี้นะ
ครึ่งโล
อืม
พอน้องแหธรรมดาจังสีวานมันถือปลารุ่นที่สามแล้วมันถือว่ามันตาย
บ่
อืมครับเพราะว่าเฮากับบ่ฮู้แล้วเฮาก็วานมาปีปีกายปีก่อนเนาะฮอดปีหนึงแล้วนี่โอ้ปีปีเดียวแล้วจะได้หัวปลาขนาดนี้
โอ้ไอ้รุนแรงมันยังมีเหลือเนาะ
ครับเออ
โอ้ คือสิหวานเนาะเนื้อมัน
หวาน
เออ
แสดงป้านี่ไม่กินมกมัมดีเนาะ
ฮะ
มกมัมไหม
ปลากินอาหาร
เออ
ถ่ายภาพนิ่งนะ
ลวดลาย
โอเคครับพี่น้องเออปลาเบาเฮงไหม
ครับเออ
ปลาคอกับบางใหญ่ ปลาคอใหญ่
บ่ทันได้มันจะได้นี่ อู้จุย
โอ้
ลวดลายเนาะบ่เห็น
มีหอดปลาคอใหญ่โอเคครับอ่าตามไปเดี๋ยววัดอีกวะนี่
โอ้
ว่าโดนมันครบสักอะไรไปให้คุ้มไว้ก่อน
โอเคโอเคครับตามไปครับตามไปครับ
มาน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 
เอาวัดอีกครับพี่น้องเอา
การปาดมา
อีกรอบนึง
เจ็ดแปดขีดพี่น้องที่ใดบ่นี่
อุ้ยขี้โพเจ้ากินยังมา ขี้โพเจ้าขึ้นใหญ่เถอะ
กินอาหารปลาแล้ว
<laughs> กินอาหารปลา
ปลากินแล้วบ่ได้ของของกินแค่นั้นเนาะ
โอ้ยมันไหลไหลเข้าฟังเหยื่อไหม
มันเออเออ
นี่ไหม คอยสาดลงไก่โพด โอ้
ไม่จะได้ปลาจิก
ฮะ
รุ่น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 
รอลุ่นรอลุ่นครับ
รุ่น
รอลุ่นเบิ่งสิมานว่าเอ้า เอาทีละ
นะครับ จวดเลยพี่น้องดูมาให้จวดครับ จวดอย่างเดียวครับผม จะได้ปะเนาะอ้าวอ้าวอ้าวเร็วๆมันบวชหลายหลายได้ปะเฮงนี่วิไปทาเบิ้งกันได้นี่
เอา
ก็มันอยู่ที่ชักนี่ล่ะใจเย็น
พี่น้องก็อยากเบิ้งกันแล้วเร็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 ว
แหมมันสิของ มันบ่แตก
มา
โอ้ย
พูนพระคอยไง บ่อนเรื่องรอกังหันเพิ่นพุ่นว่าน
โอ้ วานแตกนะนี่
เอาเอาเลย
เอา วานคู่กันปะ
ย้อนก่อนย้อนก่อนนะคอยวาน
ชะ
ระวัง
ย้อนแยะแยะเออ
ชะชะ
ระวังมันส้นหมก
โยกซ้ายโยกขวา
ระวังส้นหอหมกเจ้าอีกเด้
เอาเลย
ไปคู่เลย
สุดเวียง
เอาเลยตรวจเลยมาให้ เฮ้ยโอ้เตะครับพี่น้องโอ้ย แห่นักแห่ครับตกตามเลยครับพี่น้อง
พอหอดปลาใหญ่ครับ
โอ้ย ได้บ่เนาะ
จวดหลายพี่น้องอ่ามาเบิ่งไกลครับโอ้ ขากรอบบ่าวเฮงเนาะ
ขึ้นก้อนยาน
ว่าน้ำตกน้ำน้ำ
ยานเลย
เอามันส้น หอหมกอีกเด้อ
ครับนี่บ่าวเฮง ไอ้ ดินบ่เนี่ย ดินบ่
บัดสิวานละเศร้าย้อนเนาะ
เออ คุณ
โอ้กระโดดไปแล้ว
โอ้ ย อ่าออกจากแหแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง
กระโดดจังไรกับตัวมันรอดแห
ตัวรถแฮมกับมันกัดบ่บ่บ่กิโล
มันกระโดดเลยเนาะ ตัวมันฆ่าแหมันก็อยู่ในแหหรอ
โอ้มีฮอตปลาซิว
นี่บ่พอดีครับนี่ปลาพี่น้องครับนี่
โอ้
นี่แหละที่ผมบอกเอาแหหน่อยเมื่อวานถ้าวานถือมันถือปลาหน่อยปลามันสิเหย่าตายครับเพราะมันหลอดไปนี่ครับ ก็เลยว่าลัก
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ ถูกต้องครับผู้เบาให้พูดถูกครับพี่น้องไม่ให้พูดถูก แม่นปะ
ขายไปก่อน
เอา
เจ้าของสาวก็เว้าถึงแล้วเนาะ เขาเลี้ยงปลา
ไปพูดกันนั่งหัวเรอนะพี่น้องเอ้ยอย่าเอาผมบาเด้อ
ได้บ่เนาะ โอ้หมานอยู่หมานอยู่
โอ้ โอ้ยคักพี่น้องคักเลยวันนี้
หมานอยู่
สี่ตัว
โอ้
ตัวนี้มันตัวหน่อย
อืม
มันหลอดไป
ไงอยู่ตัวหนึ่งสองตัวไงอยู่
ตัวนี้น้อยเอาออกไป
ได้อยู่เด้
คือมาเงี้ยวานทั้งทึ่ง
ไอ้รุ่นนี้แล้วรุ่นสี่โตโลอะ
เฮ้ย
วานมาทั้งทึ่งเลยว่ะ
ตัวนี้มันก็ถ้ามันหลอดมันหลอดจากไอ้ แหผมดังผมกับปล่อยครับเพราะว่ามันขัดบ่ได้ถ้ารุ่นนี้ถ้ามันถ้ามันฆ่า ถ้ามันฆ่าแหเนี่ยมันถึงว่ามันตัวละครึ่งโลครับ
เอาตัวตัวนี้เขาจะเอาไปใส่คือไปใส่กระสัง
ไหน
เนี่ย
ไป
ฮะ
ไปใส่
เอาปลาส่งก่อนเขาเฝ้าเฮ็ดนะเอาส่งสองโลกัน
โอ้เสียไปส่งเขาก่อนบ่นี่
เออพอกำวานอีกก็มันจะยี่สิบโล
โอ้โอเคโอเค อันนี้เขาเผาเอาบ่
ฮะ
ลูกค้าเผาเอา
เออคนไทยเขาเขานะ
โอ้เสร็จกับเขาแรง
ไปกันเด้อ
โอเคโอเคไปไปไปเขาไปส่งเขาเขามาวานเด้อ โอเคครับพี่น้องหุ่นเบาเฮงไปส่งป้าแล้วครับ โอ้โหสิงห์นักบิดประจำหมู่บ้าน ไปส่งป้าพอดีไอ้เจ้านี่ลูกค้าเขาเผาสิเฮ็ดกับเขาให้ย่ายเขาครับ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบสำนี้แหละครับผมฝากติดตามครับ ครับผมสวัสดีครับ